ขอต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวกิจกรรมเทศกาลส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหาร Gastronomy Tourism ของจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ยี่สิบสามยี่สิบเจ็ด
การจัดงานค่ะ
กันยายนนะครับ บรรยากาศ คึกคักคึกคืนนะครับ แล้วก็เป็นกันเองนะฮะ รับรองครับ
ลดแลกแจกแถมใจดีค่ะ
ลดแรกแจกแถม ใจดี
เป็นตัวทาร์ตก็คือตัวข้าวเนี่ยนอกจากทำตัวนี้ได้ตัวทาร์ตได้จริงๆตัวข้าวเนี่ยสาเอ่อข้าวหอมปทุมสามารถเอ่อมาทำคุกกี้ที่อร่อยมาก แล้วก็บราวนี่ตอนนี้ก็อร่อยด้วย
ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ วันนี้เดินทางมา งานแถลงข่าวของเรา
ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่พิธีเปิดกับกิจกรรมเทศกาลส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอาหารหรือ Gastronomy Tourism จังหวัดปทุมธานีค่ะ ภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานี อัศจรรย์อาหารอลังการปทุมธานี
Ladies and gentlemen, welcome to Pathum Thani Gastronomic Wonders Festival. This event is organized to promote gastronomy tourism here in Pathum Thani province.
นะคะประการแรกเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนนะคะให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะประการที่สองเพื่อที่จะยกระดับมาตรฐานอาหารไทยจากระดับชุมชนสู่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศและประการสุดท้ายเพื่อส่งเสริมและก็ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมธานีค่ะในโอกาสนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันให้ขอกราบเรียนเชิญท่านชาทิพย์ รุจนเสรีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีประธานในพิธีเปิดงานได้กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดงานและประกอบประกอบพิธีเปิดงานอัศจรรย์อาหารอลังการปทุมธานีตามลำดับค่ะเรียนเชิญค่ะ
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผม ขอเปิดงานเทศกาล ส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงอาหารจังหวัดปทุมธานี Gastronomy Tourism หรือว่าชื่อภาษาไทยว่า อัศจรรย์อาหาร อลังการปทุมธานีณ บัดนี้ครับ
เรามาร่วมนับถอยหลังเพื่อเดินหน้าสู่พิธีเปิดงานพร้อมๆกันนะคะ ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เราขอเชิญสำหรับผู้ที่จะผ่านเข้ารอบของเรามาก่อนเลยดีกว่าได้ไหมฮะน้องเนสอ่ะขอเสียงปรบมือดังต้อนรับทั้งทุกท่านเลยครับที่ลงทะเบียนครับมาเลย
ได้ค่ะพี่โชกี้ ผู้เข้าแข่งขันค่ะมาเลยค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
อ่า นะฮะถ้าพร้อมแล้วห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่ง
เริ่มค่ะ
เริ่มเลยเพลงไป
ลุยเลย
สำหรับร้านค้าครับที่เราได้คัดสรรมาแล้วทั้งสามร้านค้าถือว่าเป็นสุดยอดที่สุดในปทุมธานีครับเดี๋ยวพวกเราจะได้ทำความรู้จักอย่างแน่นอนฮะ ในช่วงนี้ครับเราสองคนขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศด้านล่างกันบ้างดีกว่าครับว่ามีร้านค้าไหนยังไงที่น่าสนใจเดี๋ยวในตอนนี้ตามติดเราสองคนมาได้เลยครับ
โอ้โห ค่ะ ลุยเลยค่ะ
มาเลยฮะ ต้องขอบคุณครับท่านแรกเลยครับกับนายพินิจบุญเลิศนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
ขอบคุณร้านค้าทุกร้านเลยที่ให้ความร่วมมือเราเป็นอย่างดีนะคะ
นะครับแล้วก็ในนามครับผู้จัดงานครับบริษัทชาเบียจำกัดครับภายใต้การดำเนินงานของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปทุมธานีขอขอบคุณครับหน่วยงานและร้านค้าทุกท่านนะฮะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่างานในครั้งนี้นะครับจะนะครับได้เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วก็จะได้พบเจอกันในโอกาสต่อไปด้วย